ถ้ามีสีเหลืองแบบนี้ออกมาจริงๆ จะดูแปลกตาไม่ใช่น้อยสำหรับค่ายโตโยต้าเขาเลย
เตรียมพบกับ New Toyota SUV ที่จะเปลี่ยนทุกการเดินทางของคุณ เก้า กรกฎาคมนี้
คุณผู้ชมครับ นี่คือทีเซอร์ล่าสุดจากทางโตโยต้าที่มีออกมากันก่อนการเปิดตัว สิ่งที่ทางโตโยต้าเรียกว่า New Toyota SUV นะครับ แล้วก็นี่ก็คือภาพเรนเดอร์ Toyota Corolla Cross จากนักออกแบบอิสระที่มีออกมากันอีกชุดหนึ่งก่อนการเปิดตัว New Toyota SUV ในวันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่ เก้า กรกฎาคม แล้วเรามารอดูกันว่าจะออกมาเหมือนหรือต่างจากภาพเรนเดอร์นี้มากน้อยแค่ไหน นักออกแบบอิสระรายใดที่จะทายใจทาง Toyota ออกมาได้มากกว่ากันนะครับ ถ้ามีสีเหลืองแบบนี้ออกมาจริงๆ จะดูแปลกตาไม่ใช่น้อยสำหรับค่ายโตโยต้าเขาเลย ข้อมูลรายละเอียดของตัวรถ พรุ่งนี้ก็จะได้รู้กันแล้วว่ามิติตัวรถจะเป็นแบบนี้หรือไม่ ยาว สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มากับระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จริงหรือเปล่า เครื่องยนต์จะมาแบบไหน จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ตามที่เราเคยคุยกันมาหรือเปล่า รุ่นย่อยตกลงจะมีกี่รุ่นย่อยและตัวท็อปจะได้ซันรูฟมาไหม แล้ว ตกลงว่าคู่แข่งของ Toyota Corolla Cross หรือ New Toyota SUV ตัวนี้ซึ่งจะเปิดตัวเป็นครั้งแรกของโลกในบ้านเราแล้วเนี่ย คู่แข่งจะเป็น บี เอส ยู วี หรือ ซี เอส ยู วี พรุ่งนี้จะได้รู้ไปพร้อมๆกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไปด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ